ถอดและใส่เคสอย่างไร โดยไม่ทำให้มือถือเป็นรอย
โดยไม่ทำให้มือถือเป็นรอย
วิธีใส่เคสที่แข็งโป๊กทั้งชิ้นอาทิแบรนด์ Air Jacket เริ่มจากเช็ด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 ฝุ่นออกให้หมดด้วยผ้าไมโครไฟเบอร์ชุบน้ำก็เพียงพอที่พื้นผิวของโทรศัพท์และที่สำคัญคือด้านในของเคส ต่อไปสวมใส่เคสโดยเริ่มจากปุ่มเพิ่มลดเสียงด้านข้าง เมื่อเครื่องแนบชิดกับเคสฝั่งนั้นแล้ว จึงค่อยๆกดทีละมุม จนเครื่องและเคสแนบชิดสนิทเป็นหนึ่งเดียวกันอ่าใส่มันง่ายแต่ถอดมันยากนะ
ถ้างั้นช่วยถอดให้ดูหน่อยสิคะพี่
ได้เริ่มจากใช้ปลายนิ้วดันขอบเคสจากมุมด้านล่าง จากนั้นใช้นิ้วล็อกบริเวณพอร์ตชาร์จแล้วยกเคสขึ้น ค่อยๆ ปลดเปลื้องเคสออกจากเครื่อง โดยระวังด้านที่เป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงเป็นพิเศษ
ฮ่ายากจังเลยถอดเกงในง่ายกว่าเยอะ
เอ้ยถ้าเคสแข็งทั้งชิ้นใส่ยาก ลองมาดูเคสขอบยางบ้างสิ เริ่มจากทาบเคสกับเครื่องให้ตรงกันแล้วกดลงไป ไล่จนแนบสนิทครบทุกด้าน โดยไม่ต้องกลัวเคสจะขูดกับขอบเครื่อง แต่การถอดนั้นแนะนำให้เริ่มจากตรงกล้องก่อน โดยใช้นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางรั้งเคสไว้แล้วใช้นิ้วโป้งดันกล้องออกไป
ง่ายจริงๆด้วยค่ะ
แต่ถ้าเคสนิ่มทั้งชิ้นเนี่ยใส่ง่ายเข้าไปอีก ใส่เข้าไปได้เลย ไม่จำเป็นต้องกลัวเคสจะขูดกับขอบเครื่อง สิ่งที่ต้องระมัดระวังมีเพียงมือคุณเองนั่นแหละที่จะไปจับด้านในของเคสและเกิดรอยนิ้วมือ
แล้วเคสอะไรถอดแล้วใส่ง่ายที่สุดคะ
นี่เลยครับเคสนิ่มสีดำด้าน ถอดใส่ง่าย ไม่ขูดเครื่อง และไม่เกิดรอยนิ้วมือแน่นอน
ถ้าซื้อแล้วช่วยใส่ให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับที่ CaseDuck เคสแท้เท่านั้น